ถ้าแบบนี้พระพระบิดาไม่ทรงโปรดนะเว้ย
อืมเนี่ยมันพระบิดาไม่ช่วยวะ
อุ๊ยยัดแม่เอ ดับเบิลยูสัตว์
ไม่ถึงโดนจับติดตัว
เอาเริ่มมาแล้ว
โอ้ ไอ้ที่นี่มันโง่ยังวะ
เอ้า โอ้ เอ้ยเอ้ยกอนโดแม่งแตกพอดีสัตว์ โอ้ ไอ้พระบิดาทรงโปรดข้าเถอะซับพระบิดาทรงโปรดมาในร่างข้า
จริงสับแดงๆไอ้เหี้ย
เก็ตกดเก็ตกดเก็ตเก็ตกดเก็ต
เก็ตกดดี
เก็ต เดี๋ยวน้อง
เหี้ยช้าลีลานักไอสัตว์ อีโยเฮ
เฮ้ยใครเล่นแป้งอีกแล้วอ่ะเฮ้ยคนเล่นแป้งบ่อยอย่างวะ
อีโยเฮ
ซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยขวาตัวหนึ่ง
ซอมบี้ซอมบี้เก็ตซอมบี้
ขวาหัวแรกขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งโจ้ขวาตัวหนึ่งโจ้ ดาวปะ
First blood.
ฟุกชิบหายไอ้เหี้ย
ใส่ก่อนแล้วมันไม่ได้ ลงลง
เฮ้ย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 
นี่
ตรงไหมล่ะตรงไหมล่ะ
กูเบื่อไอ้โง่นี่ไว้
ชุบชุบมาตั้งมาตั้งโคโนชุบพี่เป้มาตั้งโคโนชุบ โจโจโจ มึงเอามาดิมึงชาร์จ ชินี่บูทใหม่ในสัตว์เอ้ย ชุบกู
เออ
โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ยภาระที่หายอุ้ย
เบื่อว่ะกูเบื่อว่ะเบื่อว่ะเบื่อเบื่อเบื่อ
ไอ้โจ้แม่งรักกูเฉยเลยโจ้ โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยจริง
เฮีย ล้านหมดเลย
ไอ้เหี้ยก็
ไอ้เฮีย
ฟาดร้านไอ้เหี้ย
ยิงโอ้โห ดู damage กูดิเฮียกูยิงเจ็บทุกตัว
จริงกูไอ้โบ้
ผมไม่ได้เอาระเบิดมาเสียจริง
เฮ้ยเรามันขึ้นหลังคาไปแล้วไอ้โจ้
เอากลัวอะไรพี่
หลังคาฐานเราเลย
ไม่อยากโดนดั้มวะ
อืมอยากโดนย่ำไหมล่ะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไม่
First blood.
กินนะเนี่ย
กูเบื่อไอ้เหี้ยเนี่ยขึ้นหลังคาเนี่ย
ยิงเลย
แป๊บนึงดิ
หยอกหยอกไอ้เหี้ย
พี่หยอกอะไรพี่มาโดดลงแล้วได้ยินเสียง
โอ้โห
ลูกซองยังกากอ่ะ ไม่ล็อกด้วยเปล่าอ่ะ
เบื่อว่ะ
Kill.
เฮ้ยว้าว ยัดแม่ไม่น่าซ้ำเลยอู้
ไอ้เหี้ย ดาเขาสิง
ไม่น่าซ้ำเลย ไอ้เหี้ยพระบิดาทรงโปรดข้าเถอะซับพระบิดาทรงโปรดมาในร่างข้า
เออ
ขอได้หนึ่งน้อง
โจ
เฮ้ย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 เอามัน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 โจ เกตโจกูดเป้พี่เป้น้องเป้น้องชายพี่
โอ้โห
กูแล้ว
First blood.
โอ้ อุตส่าห์ยิงหัวดาวกันน็อกวันแล้วเมื่อกี้แน่แบบเต็มแดงแบบแดงๆเลยเมื่อกี้
ตายซะจริงมึงเนี้ยโดนยิงทะลุหน้าต่างตายซะมึงอะ
ไอ้เชี่ยโจ้ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรไม่รู้
เหี้ยแม่กูมากูมามองมัน
เออไอ้เหี้ย
หนีกูไอ้เหี้ย
น่าตาย
ตายถ้าตายตายโคตรโง่เลย เจอ killer step แปดไปเลย
เอ้ยเหี้ย พระบิดาไม่ค่อยถูกใจนะถ้าแบบเนี้ย
โอ้โหแต่พี่เป้ได้เป็นปีศาจ
เนี่ยเรามีกูเพิ่มนะไอ้สัตว์จบไหม แม่
ถ้าแบบเนี้ยพระพระบิดาไม่ทรงโปรดนะเว้ย
จบไหม อืมไอ้เหี้ยมันพระบิดาเลยวะเขา
อุ๊ยเย็ดแม่เอดับเบิลยูสัตว์
ที่จะเดือดเขาโดนรับทีมกูอะ
เอาเริ่มมาแล้ว
โอ้ ไอ้ที่นี่มันโง่ยังวะ
ไม่มาติด
เอ้า
โอ้
โอ้ เอ้ยเอ้ยกอนโดแม่งแตกพอดีสัตว์ โอ้ โอ้พระบิดาไม่ถูกใจเลยอะไรเงี้ยพระบิดาเซ็งเลยพระบิดาถึงกับคุมกำมับ หัวแตก เฮ้ยโอ้
โอ้
พระบิดาไม่ถูกใจอย่างแรง
ทีมคุณไม่มีปืนหรือเปล่า
ทีมทำอะไรนะ
แล้วกูไม่ได้ชื่ออีโวตไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียดีนะไม่ได้ชื่ออีโวเหมือนกันไม่น่ามาเท่าไหร่
ไม่อับอาย อับอายไข่ขี้หน้าเขาหมด
เฮ้ยดาวหนึ่งดันเลยดันซุนพี่เป้มาเกตมา
เองเดี๋ยวกูเองเอ้ยโอ้โห
ซุนเลยซุนลำเลยลำลำยำลำยาวลำยับมานี่มานี่มานี่ เอออันแม่งเลย
ยิงตัวละเม็ดเลย
ว้าวไม่ดาวเต็มหัวเต็มบานน้อง ดาว
ว้าวดาวสองกูยิงดาวสองทีมทำอะไรอ่ะ
เออทำใจอยู่ตอนเนี้ย มาเลยก่อนแล้วกัน เก็บในห้องเก็บในห้องเก็บมากในห้องเก็บมาก ก็มาว่ะ
เก็บสไลด์ด้วยเก็บสไลด์
เก็บสไนเก็บสไนเก็บสไนเออนั่นแหละนั่นแหละทีมทีมเรามันต้องแบบ cover cover
อ๋อเฮียเปิดใจ
ว้ายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ทราบ
มาเสร็จแล้วหายด้วย
โอ้ยโอ้ยไอ้เฮียมันยิงเม็ดเดียวเกาะกูหายเลยปืนเฮียแล้ว
หาทีเดียว
เหรอ
หลังกล่องหน้ามี
มันใช้มันใช้คาเหรอวะ
ดาวหนึ่ง เว้ยตัวนี้เจ็บโจ้เจ็ดน้องชายพี่เจ็บมากตัวเนี้ยเจ็บจริง
อุ้ยดาวเม็ดเดียวข้างหัวเลย
ดาว ตัวดาวดาว
ว้า
เฮ้ยทีมโอ้ยเฮียทีมโคตรโง่เลย
โอ้ย
จะได้ชัวตูดเก็บหมดชัวตูด
พี่เป้ ก็โชว์ตูดดิรออะไร เฮ้ยตบหาไหวเฮ้ยเจอดีลองดอลิงมาหน่อย มันยังไม่รู้จักไงมันไม่รู้จักพี่ มันยิงมาได้ไงอ่ะมันมันหามุมไหนยิงเหลี่ยมไหนยิงอ่ะ หนังเนี่ยพี่เป้ใน
ไม่เห็น
Netflix อะพี่ลองไปดู Ninja Assassin อะมันเป็นนินจาแบบตะโดนตามล่าโคตรเก่งอะโคตรหนุกอะโคตรหนุกอะ
ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเลโก้
มึงอะวันวันนะดูแต่หนังปัญญาอ่อน
นินจาตาลีอะไม่ก็ดูหนังเรื่องนั้นก็ได้ไป
การฮาตอริ
ดูอันนี้ดิชินจัง
ชินจังซัมมะกโต้อะหนังนั่นอะ
จริงจังจริงจัง จริงจัง
โดเรมอนกันเนี่ย
โอ๊ยมันมาซ้ายแล้วชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูตายกูตายกูตายแน่นอน
เก่า
โดเรมอนกับหาแล้วไอ้เหี้ยเป็นหนังการ์ตูนปัญญาอ่อน
ไร้สาระจัง
อืมใครดูปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เจ๊ไม่ช่วยกูเลยอ่ะ มันมีตกไปข้างล่างตัวนึงไอ้เจ๊
โอ้ไอ้เกด
มันตกไปข้างล่างตัวนึงชุบด้วย
เกดไม่ชุบกู
ชุบด้วยเลยชุบด้วยเลยชุบด้วยเลย
เฮ้ยมีตกกูเข้ามาหาแล้วเฮ้ยมันเข้าไปข้างๆมันเข้าไปข้าง
โอ้เสียเป้อุบลไม่เอาอะไรเลยวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกดมันไม่ช่วยกู กูยิงดาวหนึ่ง
ไอ้ข้างหลัง
โอ้
ไม่ได้
เฮ้ยกระทะฟันดาวหนึ่งนะเมื่อกี้ถ้ามีเลือดหน่อยนะ
โอ้ปืนซื้อปืนมาทำไมเล่นกับ
โอ้
เออ
ผมก็ได้เจ็ดสิบห้าดาวนะครับผม
ดูดบุหรี่ไฟฟ้าโชว์หน่อยท่าน
ไม่เอาเดี๋ยวโดนแบนไม่เอาไม่เอา
ใช่ปาระเบิดอะไรของมันไม่รู้ว่าปลาโดนผมได้ไงก็ไม่รู้
โอ้โหสองตัวเฮ้ยเฮ้ย มันมันอ้อมไปบ้านเราตัวหนึ่งโอ้ขึ้นไปไดบ้านเราตัวหนึ่งโอ้เซ็งว่ะ ในชีวิตนี้ไม่เคยเซ็งอะไรแบบนี้เลยว่ะ แม่งสองตัวอีกโอ้ถ้าตัวเดียวแล้วเมื่อกี้เนี่ยเรียบร้อยเลยเดสมอลเล่
อะไรยิงหัวสามสี่
เจอพี่เป้เจอยิงหัวพี่ โอ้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 
ยังแก่เลย
โอ้ อืมอืม
คุณหลุดได้เลยยังไม่หลุด แบก วิ่งดิ
ไม่มีใครกล้าวัดคนนั้นแหละ
โดนแน่ๆตัวหนึ่งออกมา
วิ่งซ้ายมันวิ่งซ้าย โอ๊ยตายวอลทำไม ไม่งั้นมันตายแล้วนะถ้าไม่ตายวอลนะเมื่อกี้ โอ้อืม อืม
รู้บ้านเราหนึ่ง
สวยโจ้ทำดีไป
อยากให้เรามีนะ
มันอ้อมไปแล้วไอ้เหี้ย
เรายังอยู่
โอ้ทำไมไม่ได้ยินเสียงซ้ายวะ
ผิดหวังใจวัว
สายสองไอ้โจ้
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเหี้ย เบื่อ เปิดเพลงแบบเสียงเบาเกินไปเปล่าวะ
ดูลักษณะโยนทิ้งไปโจ้ไป เออดี
ไม่ผิดหวังกับตัวหน้าชิบหาย
นี่อะไรกูยังไม่อยากพูดมาก
น่าจะสี่ศูนย์ดูจากทรงแล้ว
เดี๋ยวกูเอง
เดี๋ยวผมเอง
ตอนเนี้ย
ผมเองตอนเนี้ยตอนนี้เลย
พี่เป็นชื่อไปดีล็อก
อุ้ย
โอ้ เย็ดแม่เอ้ย มันปาดกูโดนหัวได้ยังไงวะ ศูนย์สี่ผู้สะบัด
หน้ากูตัวนึงเนี่ย
อืม เว้ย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 
บ่นไม่หยุดเลยอ่ะ
โจไปโจโจโจไปตัวเดียวโจโจโจไปโจอืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยเก็บตัวหาชิบหาย กูไหวนั่นน่ะ
โจโจไป ที่พระบิดาไม่ถูกใจเลยแกไม่ได้ยิงใครเลย พระบิดากูทักมาหากูแล้วมั้งเนี่ยทักมาหาด่ากูแล้วมั้ง พี่เป้ทักบิดามาทักมาด่าผมพี่
มันไม่ด่า
นี่มันโง่ว่ะ
เฮ้ยสกายเลื่อนหน่อยมันเจ็บมากเลย
สกายเลือดเลยเอาโคโนมาเปิดสกายเลือดไงวะ
โอ้ยเต็มหัวไม่ตาย
เฮ้ย
กูเกิดมาเถอะว่ะ
เย็ดเต็มหัวแล้วกูยิงเต็มหัวมันกดโคโน่ทันมันกดโคโน่ไปแล้วนะตัวเสื้อส้มอ่ะ เสื้อส้มอีกตัวหนึ่งข้างหน้ามึงไอ้เกต
ไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้ยเข้าหัวสองร้อยไม่ตายไอ้เกต เออ
Double kill.
เข้าหัวสองร้อยไม่ตายเมื่อกี้น่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เต็มหัวเลยปะล่ะ ไอพี่เป้พี่จะไม่คิดจะยิงเลยเหรอพี่หรือว่าไง
กูอะก็ยังสองสามเกมแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไม่ขึ้นมาเลยมันไม่ขึ้นมาเลยมันไม่ขึ้นมาเลยเอ้ยมันขึ้นมาแล้วเหรอ
First blood.
ตายแล้วเหรอ
หน้าบ้านหน้าบ้าน กูเต็มหัวไม่ตายอีกแยะ เฮ้ยนั่งชุบดิเฮ้ย เฮ้ย มาเร็ว
นี่มันจะยิงเล็บขบไอ้เหี้ยมันโง่มันโง่นะเว้ย แหมจะยิงเล็บขบ
โอ้ร้ายจัดอะ
โอ้โหร้องล้าไอ้เหี้ยสไนอีกแล้วเหรอพี่เล่นสไนอีกแล้วไง
รอดู
โอ้โห หนักนะ แพ้ละแพ้ละพวกมันอะ ขออนุญาตซุนเลยแล้วกันเด้อไม่รอละ ขี้เกียจรอ เนี่ยวิ่งตรงๆมาเงี้ย เก็บแปดเลยก็ได้เนี่ย
อุ้ยใครใครเสกเคียอะไรเข้าท้องวะกูเจ็บท้องว่ะ ไอ้นี่ไงเด็กควาย ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เดี๋ยวกูเฉิดเลยกัน
First blood.
ขอวัดไส้ติ่งหน่อยแล้วกัน เอาเอ้ยชุบดิชุบดิอีกเจ็ด
เอ้ย
โอ้ไม่ชุบกูอ่ะ
สวยไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ไอ้เหี้ยแบกจัดอะเบื่อว่ะแบกขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
แบกแบกไอ้เหี้ยโบ้ท้ายตาราง
แบกชิบหาย
ไอ้โบ้ท้ายตารางดู
ก็ดูก็รู้ว่าผมว่าพระบิดาขนาดไหนลูกพระบิดาแค่นั้นแหละ